ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเอ็นนะครับ เอ็นที่ขึ้นใช้อยู่นะครับ เป็น Mizuno M Smooth 64S นะครับนี่ นะ ก็จะให้เห็นว่ามันเหนียวนะครับ มันเหนียว นี่อยู่ในสภาพนี้มาได้ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ แล้วตีทุกวันนะ ตีทุกวัน ดูความเหนียวของเขา นี่ลอกถึงแกนใน <laughs> ยังไม่ขาดเลยนะครับ นะ feel เอ็นตัวนี้ก็จะเป็นเอ็นที่เส้นเล็กนะครับ 0.64 แล้วก็มีความเด้งนะครับเป็นความเด้งกระด้างกระด้างหน่อยนะครับ แต่ feel จะคล้ายๆตัว 66 Ultimax แต่ว่า มีความที่มัน เด้งกว่านะครับ เด้งกว่า เสียงเนี่ยเสียงแหลมมาก เสียงตีเสียงแหลมมากนะฮะ อันนี้ผมขึ้นไว้ 30 ปอนด์นะครับ ตอนนี้น่าจะ ลงเหลือสักประมาณ 26 26 แล้ว 26 27 แล้วล่ะนะครับ นะฮะ feel เอ็นเส้นเล็กแต่ตีดีอย่างนะแต่เอ็นตัวนี้ตีเราไม่ทางนะครับ ไม่ค่อยทางนะฮะ ก็จะเป็นเอ็นตัวเด้งของ Mizuno เลยนะครับ สภาพ นี่อยู่นี่มา 2 อาทิตย์แล้วนะ <laughs> นะครับ ก็ใครสนใจก็มาสั่งได้นะครับนะฮะ นี่สวัสดีครับ